ทุกคนมีเห็ดแล้วนะคะนี่ ยังไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ดอกตูมๆนะคะ สีขาวนะจ๊ะนี่ หลายดอกเหมือนกันนะจ๊ะนี่ค่ะ ดอกเล็ก ๆ ก็ยังมีอยู่นะคะ นี่จ้ะ ยังไม่รู้นะว่าเห็ดอะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อาจารย์นี่ แต่นี่อะสิ มาดูนี่ เห็ดนี้ออกอีกแล้วอะทุกคนนี่ค่ะ นี่ ที่ที่ที่ดอกเอ่อดอกเขามีกลิ่นอะเนี่ยนะคะ โอ้โห โอ้โห มีมีน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย ออกเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ออกเต็มเลยเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย ออกดอกดำๆเนาะ นี่ออกดอกดำๆนะเขามีเปลือกข้างในด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะ เนาะนี่ นี่ เนาะ เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้เปลือกเรา เราเลาะเปลือกออกนะนี่นี่ตุ่มๆนี่ดำๆเป็นดำๆนะคะ เห็ดที่อ่ามีกลิ่นน่ะ ทุกคน นะ เห็ดที่มีกลิ่นน่ะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็น อ่าเป็นไอเนี่ยเป็น เป็นมุ้งอ่ะ เป็นใยอ่ะ นี่นี่ก็นี่ก็อีกโอ้โหออกเยอะนะนี่ นี่ก็มีนี่ค่ะ นี่ออกเยอะนะ รู้สึกเขาจะอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะ นี่ นี่ดอกนี่ดอกใหญ่อยู่ นะคะ ออกเยอะอ่ะ นี่นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ ทุกคนนี่ นี่ยังดอกเล็กอยู่เนี่ย ออกเยอะมากเลยอ่ะนะคะ ทำไมมาออกแต่ ทำไมมาออกแต่เห็ดที่กินไม่ได้ ฮะ ทำไมมาออกแต่เห็ดที่กินไม่ได้ เอาดอกใหญ่มากน่ากินมากเลยเนาะ อ้วนมากเลยอ่ะ นึกถึงเห็ดอะไรนะเห็ด เห็ดฟางเนาะถ้าเป็นเห็ดฟางก็ดีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นะจ๊ะ นี่ ถ้าเป็นเห็ดฟางก็ดีอะสิใช่ไหมที่มันไม่ใช่อ่ะ อยากให้มันเป็นเห็ดฟางอ่ะ ทุกคน เนาะ นะมันเห็ดกินไม่ได้นะจ๊ะเป็นเห็ดที่มีใยอ่ะ ใยเหมือนล่มอ่ะนะคะ มีกลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะนะจ๊ะ